สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการประยุกต์ใช้ส่วนเสริม NVDA ที่ชื่อว่า ClipCopy กันนะครับ หลายคนอาจจะเคยใช้ส่วนเสริมตัวนี้มาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าน่าจะใช้แค่การ Copy ข้อความแล้วก็ไปวางเพื่อที่จะประกอบการทำคู่มือหรือ อ่า Copy เพื่อที่จะไปอ้างอิงต่างๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการประยุกต์ใช้ ClipCopy ให้เกิดประโยชน์ได้มากกว่านี้นะครับ เพื่อนๆเคยไหมครับว่าเวลาที่เราเปิดอะไรอยู่ก็ตามนะครับ แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ มี notification แล้วก็เราก็อาจจะเผลอไปกดปุ่มอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับทำให้เราพลาดข้อความแจ้งเตือนไปนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ ClipCopy นี่แหละครับเข้ามาช่วยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับว่า ClipCopy นะครับเราสามารถที่จะ Copy ข้อความที่ NVDA พูดล่าสุดได้นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ใน Text Editor ต่างๆนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์ให้มากกว่านั้นนะครับ ก็คือเวลาที่เรามีข้อความอื่นๆที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราอ่านไม่ทันนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัว ClipCopy นะครับในการช่วยอ่านได้นะครับ โดยการใช้ Shift นะครับ แล้วก็
O B S Studio fourteen of thirty-seven.
กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ
Revo Uninstaller Pro fifteen of thirty-seven.
นะครับ แบบนี้นะครับ
O B S Studio fourteen of thirty-seven. Desktop list.
นะครับ ตัวนี้นะครับ
Checked. Space. Start recording checkbox not checked. Start streaming checkbox not checked. Controls window. Add configurable transition button.
นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรากดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆ แล้วก็มันก็จะอ่านย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังข้อความประโยคก่อนหน้านี้ไปให้เรื่อยๆเลยนะครับ กด Shift เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ก็มันก็จะย้อนไป สมมติว่าอย่างเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ
This P C two of thirty-seven.
นะครับเดี๋ยวลองดูผมจะเอา
No new notification. No new notifications. Notifications grouping. Do not dis-
อ่าเห็นไหมครับสมมติว่า no new notification แล้วก็ผม
Desktop list. This.
กดอื่นตัวปุ่มอื่นก่อนนะครับ มันก็เลยไม่พูดให้นะครับ ผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวแจ้งเตือนเมื่อกี้นะครับ มันขึ้นว่าอะไรนะครับ ผมก็จะอลองดูนะครับ ถ้าผมกด เอฟ สิบสอง ปุ๊บ นะครับ มันจะคัด ลอกมา
Run dialog, type the name of a program.
เดี๋ยวผมเปิด
N. Selection removed. O T E P A D. Text desktop list. This P C to notepad. Text. This P C.
สอง
This P C.
สอง
Of.
สามสิบเจ็ด
เห็นไหมครับ มันก็จะมา Copy ที่ This พี ซี เรียบร้อยแล้วนะ
This P C two of thirty-seven select.
อ่ะผมก็จะ
Blank.
คลุมดำแล้วก็ลบออกไปก่อน ผมก็จะใช้ตัว Shift เอฟ สิบเอ็ด นะครับ
This P C two of thirty-seven selected. This P C.
สอง
This P C. Text editor document blank. Notepad. This P C two of desktop list. Text unavailable.
อ่านย้อนกลับมานะครับ
D.
กดไปเรื่อยๆ
A. P. E. T. O. Selection removed.
ผมจะย้อนกลับไปหา
N.
notification ก่อน หน้านี้นะครับ
Edit Alt plus O selected D colon. Open colon. Run dialog. This P C desktop. Do not disturb. Notifications grouping. No new notifications. No new notifications. Windows shell experience host window.
อ๋อ มันจะบอกว่า no new notification นะครับ
This P C two of thirty-seven.
อ่า โอเค
Windows shell experience. No new notifications.
โอเค
No new notifications.
นะครับ ก็แสดงว่าไม่มีข้อความอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมต้องการที่จะก๊อปคำว่า no notification ตัวนี้นะครับ ผมก็จะหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด เอฟ สิบสอง เลยนะครับ แล้วก็วางลง
Paste a colon. No new notifications.
เห็นไหมครับ มันก็จะกลับมา ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะอ่านเดินหน้านะครับ ก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ เอฟ สิบสอง ครับ
No new notifications. No new notifications. No new notifications.
อ่า เห็นไหม อันนี้แสดงว่ามันสุดแล้วนะครับ
No new notifications. Paste a colon blank. This P this P this P text note this P desktop text unavailable.
ผมย้อน เอฟสิบเอ็ด
D A P
ย้อนกลับมานะครับ
E T
นะครับ แล้วก็ชิป เอฟ สิบสอง
E P A D text on a desktop list. This P C notepad text editor. This P C this P C this P C blank. Paste a colon. No new notification. No new notifications.
นะฮะ อันนี้ก็แสดงว่าสุดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้คำสั่งพวกนี้นะครับ ย้อนอ่านข้อความหรือสิ่งที่ notification แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เวลาที่เราอ่านไม่ทัน เราสามารถที่จะย้อนอ่านได้นะครับใช้โดยใช้ Shift เอฟ สิบเอ็ด กับ Shift เอฟ สิบสอง นะครับ ลองนอกจากย้อนกลับนะครับ นอกจากย้อนกลับแล้วเราสามารถที่จะพอไปถึงข้อความนั้นๆ เราสามารถที่จะกด เอฟ สิบสอง นะครับ ในการ Copy ข้อความนั้นๆนะครับ ได้อีกด้วยนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ